สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมพาทุกคนมาดูที่ห้องคอมใหม่ของผมนะครับที่เพิ่งจัดเสร็จ จริงๆก็ยังไม่เสร็จ 100%นะ เข้ามาเนี่ยก็จะมีทั้งโต๊ะคอมของผมเอง แล้วก็โต๊ะคอมของแฟนนะครับ แล้วก็หมา2ตัวที่อยู่ด้านล่างนี้ สองตัวนี้จะอาศัยที่ห้องนี้เป็นหลักเลย เราก็เลยมีแผ่นรองฉี่แล้วก็ถังข้าวมันนะครับ ก็จะมีแบบน้ำมีข้าวให้มันกินนะครับ คือเข้ามาเนี่ย อันนี้เป็นชั้นหนังสือที่ผมประกอบเอง ก็สั่งมาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับ วิธีประกอบก็คือแบบว่าใส่เองขันเองทุกอย่างมันก็จะมีรอยแตกบ้างนะครับ แต่ว่าข้อดีก็คือมันประหยัดพื้นที่มาก แล้วมันก็สามารถหมุนได้ด้วย คือดีมากเลย แล้วเราก็ใส่หนังสือค่อนข้างเยอะเลย ซึ่งมันหนักมาก หนักประมาณนึงเลยนะครับ คราวนี้เนี่ยพอเข้ามาในห้องก็จะมีแบบเครื่องฟอกอากาศ มีพัดลมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นโต๊ะคอมของแฟนผมที่เขาใช้นั่งทำงานนะครับ ก็จะมีแบบ สามารถปรับระดับได้เป็นแบบโต๊ะไฟฟ้า แล้วก็อันนี้ก็เป็นเก้าอี้ไฟฟ้าเหมือนกัน ที่สามารถปรับระดับได้ ตัวนี้ดีมากเลย คือผมไปลองนั่งมาใช่ปะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างกว้างประมาณหนึ่งสำหรับใครที่ตัวใหญ่หน่อย ก็จะนั่งค่อนข้างสบายนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ชั้นหนังสือซึ่งมีแค่หนังสือการ์ตูนของผม เอ้ยหนังสือการ์ตูนของผมเนี่ยมีแค่นารูโตะกับโบรูโตะเลยนอกนั้นเป็นของแฟนหมดเลย ซึ่งแบบมันเยอะมากนะครับ ตอนนี้นารูโตะผมมีตั้งแต่เล่ม 1 ถึงเล่ม 72 จนถึงภาคพิเศษเลย แต่ว่าขาดเล่มหนึ่งคือเล่ม 70 ถ้าใครมีแล้วอยากปล่อยก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ ทักมาที่เพจได้นะครับ เดี๋ยวผมขอซื้อต่อนะครับ เพราะว่าผมหาไม่ได้เลย แล้วก็ของโบรูโตะเนี่ยภาค 1 คือมีครบเลย แล้วก็ภาค 2 เนี่ยกำลังสะสมอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็คือภาพรวมของโซนที่ทำงานของแฟน เอาละทีนี้โซนต่อไปนะครับ ตู้นี้เนี่ยเป็นตู้ที่น่าประทับใจมากครับ เพราะว่าแฟนผมเนี่ยสั่งมาในราคาแค่ 500 บาท แล้วมันก็ไม่น่าเชื่อว่ามันจะสามารถรองรับน้ำหนักพวกนี้ได้ ข้อดีของมันก็คือมันถูก แล้วมันก็มีพื้นที่เยอะนะครับ ในแต่ละชั้นเนี่ยค่อนข้างสูงจะเห็นว่าผมสามารถใส่กันดั้มแบบไซส์ที่เป็น MG ได้ก็คือ1ต่อ100 ได้เนาะส่วนปู่กันดั้มตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น1ต่อ48 นะครับ มันก็จะตัวใหญ่หน่อย มันจะยืนไม่ได้ ผมก็เลยให้นั่งลง แล้วตอนแรกอะคือที่ผมเอาปู่โยโกฮาม่ามาไว้ชั้นล่างเนี่ย เพราะว่าผมกลัวมันถล่มลงมา ข้อเสียของมันเนี่ยคือเหล็กมันไม่ตรงเว้ยพอเหล็กมันไม่ตรงเสร็จปุ๊บ ถ้าเราลองมองข้างๆนะครับ จะเห็นว่าตู้เนี้ยมันเอียงมาด้านหน้านิดนึง พอมันเอียงมาด้านหน้านิดนึงอ่ะ ผมก็เลยแก้ปัญหาด้วยการเอาไอ้เชือกเนี้ยมาคล้องตู้ แล้วก็ไปคล้องกับไอ้ราวม่านนี้ เพื่อไม่ให้ตู้มันถล่มลงมาด้านหน้านะครับ แต่ว่าเรื่องการรองรับน้ำหนักอ่ะค่อนข้างดีนะ เพราะว่าอย่างตัวโมเดลนารูโตะอันเนี้ยก็คือมันก็มีน้ำหนักประมาณนึง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบพลาสติก PVC อะไรแบบเนี้ยแต่มันก็หนักประมาณนึงนะครับ รวมถึงไอ้อิทาจิตัวนี้ด้วย ผมก็เลยคิดว่ามันโอเคเลยสำหรับราคา 500 บาทนะครับ แต่ว่าต้องระวังมันล้มมาด้านหน้า แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบพวกชั้นวางเราเตอร์ Wi-Fi ที่มาจากค่ายอินเทอร์เน็ต แล้วก็นารูโตะ โอเค เสร็จปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งหน้าบ้าน ซึ่งเราก็มีม่านไว้นะครับสำหรับปิดหรือเปิดก็แล้วแต่เรานะส่วนนี้เป็นเก้าอี้ที่หลายคนถามครับว่าผมนั่งเก้าอี้อะไร มันคือเก้าอี้ของ ergotrend นะครับ รุ่นอะไรนะ
สตัน
รุ่น stunt นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหลังมันจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ คือเก้าอี้ตัวนี้มันเป็นเก้าอี้ gaming ที่เป็น ergonomic ด้วยนะครับ ข้อดีก็คือมันสามารถปรับได้ทุกส่วนเลย อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้ คือถ้าสมมติว่าเรานั่งเนี่ย ถ้าอยากจะให้มันนั่งดีๆหน่อยก็คือขามันควรจะอยู่ที่พื้นนะครับ ขามันควรจะถึงพื้นประมาณหนึ่ง แล้วก็ตรงเนี้ยด้านข้างเนี่ยมันควรจะมารองรับช่วงตรงใกล้ๆเข่าด้วยนะครับ ซึ่งตัวเก้าอี้เนี้ยสามารถปรับได้ตรงนี้ ผมก็เลื่อนออกมา เฮ้ยผมเลื่อนยังวะ ผมเลื่อนแล้วนี่หว่า ผมเลื่อนออกมาใช่ป่ะ พอผมเลื่อนออกมาเสร็จปุ๊บมันก็สามารถที่จะรองรับตั้งแต่ช่วงตูดมาถึงตรงนี้ได้นะครับเราสามารถปรับ ไปหน้าไปหลังแบบนี้ได้แล้วแต่ว่าช่วงขาใครสั้นหรือยาวเนาะ ส่วนเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาให้สามารถนั่งเล่นเกมมือถือได้สำหรับคนที่เป็นแบบชอบนั่งเล่นเกมมือถือหรือว่าสตรีมเมอร์ที่เล่นมือถือนะครับ หรือถ้าสมมติว่าผมอย่างตัวผมเองเนี่ยเล่นกับโต๊ะคอมใช่ปะ มันสามารถที่จะ ปรับ ตามองศาของแขนเราเช่นแบบนี้สมมติว่าแขนเราปกติผมเล่นเกมมาผมวางแขนค่อนข้างกว้างนะครับ สมมุติว่าอันนี้เป็นโต๊ะคอมใช่ไหม ไม่ต้องสมมุติอ่ะ อันนี้โต๊ะคอมเนาะ ผมก็จะปรับให้ตัวที่วางแขนเนี่ยมันค่อนข้างพอดีกับโต๊ะนะครับแล้วเราก็จะเอานิ้วอ่ะวางใส่คีย์บอร์ดได้ค่อนข้างพอดีเลยนะส่วนเมาส์ก็เหมือนกัน มันสามารถปรับขึ้นหน้าขึ้นหลังได้นะครับไอตัวเก้าอี้ตัวนี้นะแบบนี้คือผมวางแขนกว้างเพราะงั้นอ่ะเราก็สามารถที่จะปรับได้หลายแบบหลายส่วนนะส่วนตรงคอก็สามารถปรับได้เช่นกันครับอยากจะปรับขึ้นลงอะไรแบบนี้ก็คือให้มันพอดีกับคอเราเวลาที่นั่งเล่นเกมเราก็สามารถที่จะนั่งพิงได้เต็มคอเข้ากับสรีระของเราเนาะส่วนที่ชอบที่สุดเลยก็คือตรงนี้มันเป็นที่ support หลังคือเวลาที่ผมนั่งแล้วแบบนี้ก็คือสามารถพิงได้ปกติหลังคนเรามันจะไม่ได้ตรงเป็นเส้นตรงมันจะมีแบบโค้งเข้าไปนิดนึงก่อนที่จะมาหลังโค้งนิดนึงใช่ป่ะแล้วก็เป็นตูดนะครับมันก็จะแบบมีแบบสัดส่วนความโค้งอ่ะเพราะงั้นอ่ะไอ้ตัวนี้มันก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างดีเลยเราสามารถนั่งพิงได้โดยที่ไม่เมื่อยที่มีคนถามว่านั่งเล่นเกมหลายชั่วโมงเมื่อยไหมอ่ะคือจริงๆคิดว่าถ้านั่งเก้าอี้ดีๆอ่ะมันจะไม่ค่อยเมื่อยมากนะครับเอาล่ะทีนี้อุปกรณ์สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาครับจากตอนที่รีวิวคอมคราวที่แล้วเนี่ยก็คือการ์ดจอนะครับผมซื้อการ์ดจอมาเพิ่มตัวนี้เป็น 5070 Ti ครับที่เล่าให้ฟังว่าตอนแรกก็ดูมาหลายรุ่นแล้วสุดท้ายก็เลยไปซื้อนี่เป็น Zotac Gaming นะครับผมก็ปรับให้เป็นสีส้มหมดเลยตามความมงคลตามดวงนั่นเองถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นว่าบนโต๊ะเนี่ยของที่เป็นของตกแต่งจะเป็นสีเหลืองนะครับกับสีทองหมดเลยไม่ว่าจะเป็นปิกาจูที่ชอบอยู่แล้วนะครับลาบูบูนี่จริงๆไม่ได้ชอบนะแต่ว่าเห็นมันสีทองผมเลยซื้อมานะครับแล้วมันก็แบบอยู่พอดีกับคีย์บอร์ดอะไรแบบนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นสีทองสีน้ำตาลนะครับยูกิเอาละอุปกรณ์บนโต๊ะคอมมีอะไรบ้างนะครับที่หลายคนถามผมก็จะมีคีย์บอร์ดครับคีย์บอร์ดของ logitech ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น Pro XTKL Rapid Analog นะครับ คือตัวนี้ไม่สามารถที่จะใช้แบบไร้สายได้ จะต้องเสียบสายตลอด แต่ข้อดีก็คือมันเร็วมาก ด้วยความที่มันเป็นคีย์บอร์ดแม่เหล็กแบบ magnetic นะ มันก็ส่งข้อมูลได้เร็วอยู่แล้วนะครับ ผมรู้สึกได้เลยว่ามันต่างมากจากตอนที่ผมใช้คีย์บอร์ดแบบ mechanic นะ แบบที่เคยเล่าให้ฟังแล้วใน stream นะครับ แล้วก็หูฟังก็เป็นรุ่น Pro X เหมือนกัน ส่วนไมโครโฟนเนี่ยก็จะเป็น Yeti GX น่าจะทำคลิปไปแล้วถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ตัวเมาส์เนี่ยจะเป็น G403 Hero นะครับ ซึ่งคิดว่าในอนาคตอาจจะได้เปลี่ยน อยากลองรุ่นที่มันเร็วกว่านี้เหมือนกัน ส่วนจอเนี่ยที่วันนั้น unbox ไปแล้วก็คือ ROG นะครับ 2K 180 Hz เดี๋ยวทำคลิปรีวิวแยกต่างหากนะ เพราะว่าตัวนี้ผมใช้ยังไม่ถึงเดือนเลยนะครับ แต่ก็รู้สึกว่าโดยรวมเนี่ยโอเคนะ ภาพมันชัดดีขึ้นมากเลย แล้วมันก็มีโหมดที่เรียกว่า HDR นะครับ ก็คือสามารถทำให้ภาพเนี่ยมันดำสุดสว่างสุดได้ค่อนข้างดีแบบมี dynamic นะครับวันนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นไฟสำหรับเปิด ถ้าสมมติว่าเราเล่นกลางคืนแล้วแบบไม่ได้เปิดไฟข้างบนอะไรแบบเนี้ยเราก็สามารถเปิดไฟตรงจอนี้ได้เนาะ ส่วนกล้องเว็บแคมก็น่าจะเคยรีวิวไปแล้วเป็น Logitech Brio นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้อง 4K แต่ว่ามันได้แค่ 30 Hz มั้ง 30 frame rate ถ้าจำไม่ผิด ผมก็เลยใช้แค่ Full HD ส่วนด้านบนนี้ก็เป็นเราเตอร์อินเทอร์เน็ตนะครับ เคยรีวิวไว้แล้วเหมือนกันในช่องหลักนะครับ ก็แค่นี้ แล้วก็นี่ก็จะเป็นไฟที่ใช้เปิดตอน stream ก็ถูกดีนะ ซื้อมา100 200มั้ง300 500 ประมาณนั้นแหละ ผมจำราคาไม่ได้แล้ว ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคอมที่ผมใช้ทำงาน อันนี้เป็นคอมที่ซื้อมาจากที่ I have CPU นะครับ จะเป็นคอมเซ็ตแต่ว่าผมเปลี่ยนการ์ดจอไปใช้การ์ดจอเดิมที่เป็น 4060 Ti นะครับ ตัวนี้ก็คือเราใช้แบบ run พวกบอทต่างๆ ที่ผมเขียนโปรแกรมขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมห้องคอม ห้องคอมก็จะมีความวุ่นวายนิดนึง เพราะว่า 2 ตัวนี้มันวุ่นวายมาก บางทีมันก็กระโดดขึ้นเก้าอี้ บางทีมันก็กระโดดไปมานะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างเรียบร้อย เพราะว่าเมื่อกี้มันเพิ่งเจอคุณหมอมา มันก็เลยงิดนะครับ เอาละ ผมคิดว่าสำหรับคลิปพาทัวร์ห้องคอมก็มีประมาณนี้ครับ ส่วนพวกอุปกรณ์ gaming เนี่ย ถ้าใครสนใจตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวทำคลิปรีวิวแยกต่างหากอีกทีหนึ่งนะ โอเค เจอกัน บ๊ายบาย